สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีล้างเห็ดให้สะอาดนะคะ แล้วก็วิธีแพ็คเก็บให้ได้กินนานๆค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็นำเห็ดมาเหลาขาเอาดินออก เราจะเก็บไว้รับประทานช่วงที่มันไม่ออกนะคะ หรือว่าเก็บไว้เป็นปีก็ได้ ขั้นตอนที่2ก็ต้มน้ำใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำเดือดเราค่อยเอาเห็ดมาลงค่ะ เพื่อที่จะให้เห็ด อ่อนแล้วก็ดินพวกเศษดินเศษสิ่งสกปรกหลุดออกมาได้ง่ายนะคะ เมื่อเอาเห็ดลงไปนะคะ เราก็คนค่ะ ค่อยๆคนค่ะ เพื่อให้พวกเศษสกปรกต่างๆมันหลุดร่วงออกนะคะ ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วเราค่อยยก ลงไปนอกด้วยน้ำเย็นค่ะ หรือไปล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ เราเอาลงมาล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ ดูว่าส่วนไหนสกปรกเราก็ใช้มือลูบๆออกค่ะ ล้างอย่างน้อยประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ หรือล้างจนสะอาดค่ะ ล้างสะอาดแล้วเราก็นำมาขึ้นใส่ตะแกรงเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อเตรียมแพ็คต่อไปค่ะ
ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แพ็คใส่ถุงเลยค่ะ แพ็คใส่ถุงพอรับประทาน เป็นคาบๆเลยค่ะ รับรองว่าเก็บไว้ได้นานค่ะ เป็นปีเลยนะคะ เราจะเอาไว้รับประทานช่วงที่เราไม่มีเห็ดนะคะ เราจะทำเป็น2ถุงค่ะ เอาไว้แกง 2ถุงแล้วกัน นี่ค่ะ เราจะทำเป็น2ถุงค่ะ แล้วก็ นิดนิดนึง เนาะ นี่ค่ะ ปลาร้าธรรมดานี่แหละค่ะ เอาเข้าช่องฟรีซถ้าเราจะรับประทานเร็วก็เอาไว้ช่องธรรมดาค่ะ นะคะ รสชาติจะเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ 2ถุงเลยค่ะ พอดีมีเยอะนะคะ มีเยอะ เก็บมาได้2วันแล้วค่ะ แล้วก็ ดีดดีดดีด ตรงนี้นิดนึงค่ะ นะคะ รัดเลยค่ะ ธรรมดาเลยค่ะ เราจะใส่กล่องหรือใส่ถุงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ได้2ถุงค่ะงวดนี้ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็แพ็ค ถ้าล้างแล้วจะแกงก็แกงค่ะ จะทำอาหารเลยก็ทำได้ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ทำอาหาร เราก็เอาใส่ช่องธรรมดาก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ รสชาติเหมือนเดิมเลย จะใส่ช่องฟรีซหรือช่องแช่แข็งก็อยู่ได้นานเป็นปีนะคะ เราเก็บไว้รับประทานในช่วงที่เราไม่มี
สำหรับคลิปนี้ก็พามาแชร์วิธีถนอมเห็ดปวกยังไงให้ได้รับประทานได้นานๆ แล้วก็วิธีล้างเห็ดปวกให้สะอาดนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับ ทุกท่านบ้างนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ